Creeper ซอมบี้ skeleton สิ่งพวกนี้มันไม่น่ากลัวนะครับ แต่นี่เหรอ โอ้ นี่มันคืออะไรอะแล้วทำไมมันหน้าตาเป็นแบบนั้นอะแล้วทำไมมันกำลังมาหาผม โอ้ไม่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  <sighs> ในวิดีโอนี้ผมเพิ่มปีศาจมาในเกมเยอะมากเลย เพราะว่าผมคิดว่า Minecraft มันไม่ยากพอนะครับ เริ่มต้นด้วยอนาคอนดานะครับ ดูดูเวลามันเลื้อยดิ เป้าหมายของผมเหรอ หาปีศาจที่อันตรายที่สุดในเกม ผมกลัวงูมากเลยนะครับ เมื่อกี้คุณเห็นหรือเปล่าว่ามันทำอะไรกับวิลเลเจอร์ตัวนั้นอ๋อเศร้าจังเลย เพื่อที่จะทดสอบนะครับว่ามันอันตรายจริงหรือเปล่าอะผมจะต้องเปลี่ยนกลายเป็นโหมด survival นะครับ มันมารัดผมนะครับ แล้วก็นั่นแหละ วิธีการที่จะฆ่ามันนะครับ ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ถ้าคุณตีมันไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะไม่สามารถกินคุณได้ แต่ถ้าคุณโดนจับนะครับ คุณก็ตาย เพราะฉะนั้นผมก็เลย rate มัน 20 จาก 100 คะแนนความอันตรายนะครับ ต่อไปนะครับคือคอสมอมันเป็นไอปลาที่มันบินบินๆตัวนี้นะครับ คุณสามารถเจอคอสมอได้ในมิติ The End ตามที่ผมไปอ่านมานะครับ มันบอกว่าไอตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนนะครับ ยกเว้นคุณไปต่อยมันนะครับ แล้วมันก็จะกัดคุณ ดีไซน์ของมันมาจากปีศาจทัลลี่นะครับ ซึ่งเป็นสัตว์จริงที่เคยอยู่ประมาณ 300 ล้านปีที่แล้วนะครับ คุณสามารถป้อนปลา Cosmic Cod ให้มันนะครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นเพื่อนของคุณ ถ้าคุณตกไปในแบบ void นะครับ ตกไปในแบบ The End มันก็จะช่วยคุณกลับขึ้นมา ผมตั้งชื่อไอ้ตัวนี้มันชื่อกริดนะครับ มันตามผม ถึงแม้ผมต่อยมันมันก็ยังไม่โกรธนะครับ ผมก็เลยให้คะแนนอันตราย 10 เต็ม 100 นะครับสำหรับปีศาจต่อไปนะครับ เราจะต้องไปที่ Nether นะครับ ปีศาจที่อันตรายที่เรามาหาที่นี่นะครับ ก็คือเป็น Bone Serpent นะครับ เป็นคล้ายๆแบบงูที่ทำมาจากกระดูก แล้วมันว่ายน้ำในลาวาได้ ไอ้งูลาวาตัวเนี้ยมันล่าเหยื่อโดยการว่ายไปว่ายมาแล้วก็แอบตามคนที่อยู่ใกล้ๆฝั่ง นี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมผมกลัวทะเลในวิดีโอที่แล้วนะครับ คุณไม่สามารถรู้ได้ว่าข้างในน้ำอ่ะมันมีตัวอะไร ถ้าคุณไปใกล้เกินไปนะครับ มันจะกระโดดแล้วก็ฆ่าคุณ ใช่แล้ว ถ้าคุณไม่มีธนูมันก็จะสู้มันยากอยู่นะครับ คะแนนอันตราย 50 เต็ม 100 เดินทางมาจาก Nether มาที่โลกปกตินะครับ ผมยังเห็นกริดรอผมอยู่ เขาเป็นเพื่อนที่ดีมาก ปีศาจตัวต่อไปที่ผมได้เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือ Guster นะครับ มันเป็นทอร์นาโดแล้วมันมีลูกตานะครับ สามารถเจอได้ในทะเลทรายนะครับ ถ้าคุณไปใกล้เกินไปนะครับ มันจะเริ่มหยิบคุณขึ้นมา แล้วก็โยนคุณไปหลายบล็อกอยู่นะครับ มันไม่มีวิธีที่จะหยุดมันได้นะครับถึงแม้คุณคิดว่าโอ้ผมจะอยู่ไกลๆนะครับ ผมจะได้ไม่โดนโจมตี Guster เนี่ยสามารถยิงกระสุนทรายใส่คุณได้ แล้วมันหยิบทุกอย่างได้ด้วยนะครับ แม้กระทั่งกริดนะครับ กริดโดนลูกหลงนะครับ โดนกระสุนทรายยิงใส่ แล้วกริดก็ได้ตายไป <sighs> ผมจะต้องล้างแค้นไอตัว Guster นี้ให้ได้ ผมไม่รู้ทำไมนะครับ แต่ว่าไอ้กริดที่มันตายเนี่ยมันทำให้ผมเศร้าแบบในโลกจริงเลยนะครับ คุณเห็นได้เลยแบบในวิดีโอนะครับว่าแบบผมเขย่าไปเยอะขนาดไหนอะแต่ไม่ว่าผมฆ่า Guster ไปกี่ตัวนะครับ ผมไม่มีวันเอากริดกลับมาได้นะครับ คะแนนอันตราย 60 เต็ม 100 นี่นะครับ คือกอริลลา มันน่าจะเป็นสัตว์ที่อันตรายที่สุดในโลกจริงนะครับ แต่ใน Minecraft มันไม่ค่อยอันตรายขนาดนั้นนะครับ มันแค่นั่งอยู่ในบ้านเนี่ยกอริลลาคะแนนอันตราย 10 เต็ม 100 ผมอยากจะให้คุณตอบตอนนี้เลย ใครจะชนะนะครับ กอริลลาหรือว่าอึ่งอ่าง นี่นะครับคือ Warped Toad นะครับ มันเป็นกบแล้วมันเป็นอึ่งอ่างก็ไม่รู้นะครับ ที่มันอยู่ใน Nether นะครับ ผมเอามันมาวางนะครับ แล้วทันทีมันก็เริ่มกินแมลงวันนะครับ เยี่ยม แล้วผมก็ให้แมลงวันมากขึ้นนะครับ ผมนึกว่ามันปลอดภัย ผมก็เลยไปในโหมด survival นะครับ แล้วผมก็ตาย เย้ พวกเรารัก Warp Toad สำหรับคนที่กลัวกิ้งก่านะครับ คุณอย่าเพิ่งมองวิดีโอนี้นะครับ นี่นะครับคือกิ้งก่าถ้ำผมเคยแบบชอบกลัวมากเลยเวลาแบบผมกำลังอาบน้ำอยู่แล้วมันมีไอ้พวกกิ้งก่าตัวดำๆไอ้ตัวเล็กๆอะออกมาจากแบบไอ้ท่อระบายน้ำนะครับ ผมก็ต้องแบบใช้น้ำยิงมันไปเรื่อยๆออกไปออกไป เวลามันโจมตีนะครับ มันทำให้ผมเสียเลือดไปเยอะมากเลยนะครับ มันทำให้ผมติดพิษด้วยนะครับ แล้วมันก็วิ่งเร็วมาก ขอให้โชคดีนะครับ ถ้าคุณไปเจอไอ้พวกนี้ในถ้ำแล้วต้องพยายามไปสู้มัน แบบในถ้ำคุณไม่มีที่วิ่งหนีนะครับ เวลาโจมตีนะครับ คุณต้องโจมตีหัวของมัน ถ้าคุณโจมตีตัว มันจะแบ่งกลายเป็น 2 ตัว แล้วไอ้2ตัวเนี่ยมันก็จะเริ่มตามคุณมานะครับ วิธีเดียวที่ฆ่ามันเหรอ ไฟเผามันให้หมดเลย เผามัน ผมไม่อยากเห็นตะขาบแล้ว เผามัน เผามันให้หมดเลย <laughs> คะแนนอันตราย 80 เต็ม 100 แล้วสุดท้ายนะครับ ปีศาจที่อันตรายที่สุดที่ผมได้เพิ่มมาใน Minecraft นะครับ ก็คือ Warped Mosco นะครับ มันสามารถเจอได้ใน Nether นะครับ มันอันตรายมากๆนะครับ มันเป็นเหมือนแบบบอสเลยครับ เป็นเหมือน Wither หรือว่า Ender Dragon เลยนะครับ มันมีกล้ามเยอะมากเลยครับ มันบินได้ แล้วมันก็เร็วมาก อันนี้ผมลองปรับไป Survival นะครับ แล้วคุณก็สามารถเห็นได้เลยว่ามันพุ่งมาหาผมแล้วก็ฆ่าผมทันที ถ้าคุณฆ่ามันได้นะครับ ซึ่งยากมาก แต่ถ้าคุณฆ่ามันได้ คุณจะสามารถสร้างปืนได้นะครับ แล้วปืนเนี่ยมันจะยิงกระสุนสีฟ้าๆออกมา แล้วมันก็ดีมาก ผมก็เลยไปเล่นฆ่าสัตว์นะครับ คะแนนอันตราย 100 เต็ม 100 นะครับ โอเค Minecraft อาจจะดีกว่าถ้าเรามีแค่ซอมบี้